สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน เรามาเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 2 EP นะครับ EP 1 2 คู่ ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือก และ EP 2 2 คู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ นะก็ฝากติดตามทั้ง 2 EP ไว้ด้วย EP 1 2 คู่ครับในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือก เป็นเกมระหว่างฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์ สาธารณรัฐเช็กกับแอลเบเนีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์ ยูโร 2024 ตี 1:45 ฝรั่งเศสต่อลูกครึ่งควบ2เป็นเกมในกลุ่ม B นะครับเป็นเกมในกลุ่ม B ฝรั่งเศสยืนในตำแหน่งจ่าฝูงหัวหาด ที่มีโอกาสผ่านเข้ารอบเกือบจะ 100% เพราะ4เกมแรกพวกเขาฟาด3แต้มเต็ม ทุกเกม มี12คะแนน ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็เกมรุกก็ดุดันสุดๆยิงได้9ไม่เสียเลย นี่คือฝรั่งเศสและดูแล้ววันนี้ ฝรั่งเศสก็น่าจะยังเล่นแบบเต็มที่ กับเกมในบ้าน กับเกมที่มีแฟนบอลเข้ามาหนุนหลัง นะพวกเขาน่าจะจัดหนักตามปกติ ในขณะที่ไอร์แลนด์เป็นทีมอันดับที่3ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว3เกม นะเล่นน้อยกว่าฝรั่งเศสแต่ว่าพวกเขาทำได้แค่ชนะ1แพ้2มี3คะแนนเท่านั้น ส่วนทีมอันดับที่2ขั้นกลางนี่คือทีมจากกรีกนะทีมกรีก มี6คะแนน ไอร์แลนด์เองก็คงต้องการแต้มต้องการคะแนนนะครับเพื่อที่จะลุ้น แย่ง อันดับ ที่2หรือเพิ่มโอกาสการผ่านเข้ารอบของตัวเอง แต่ดูทรงดูผลงานแล้วโหออกมาในเกมนี้ถือว่าเป็นงานหนักสุดๆนะสำหรับไอร์แลนด์ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะสถานการณ์ในกลุ่ม B ฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์ อย่างไรก็ตามครับส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายข้อมูลหลัก ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับฝรั่งเศสเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน5รายเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้น4ลดลง1แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะช่องทีมเยือนนั้นมัน10กว่าเข้าไปแล้ว เพราะนั้นตัวพูอยู่กับฝรั่งเศส ตัวแฮนดิแคปลูกครึ่งควบ2เจ้าปิดราคาไป1เจ้า1ราย แต่ถ้าเราสังเกตตัวเลขจะเห็นว่าตัวเลข เจ้าที่ปิดไปคือเรท 1.80 จ่ายต่ำกว่า4เจ้าที่เหลือกว่าด้วยซ้ำ ส่วน4เจ้าที่เหลืออยู่ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อครบถ้วนครับปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ช่องบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้น พูนี้แฮนดิแคปนี้ มั่นใจว่าฝรั่งเศสจะเก็บชัยชนะได้และยังมั่นใจว่าจะยิงขาดกินราคาได้ด้วย วางใส่ต่อฝรั่งเศสเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 1 ประจำค่ำคืนพฤหัสและศุกร์ยูโร 2024 รอบคัดเลือกครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปสาธารณรัฐเช็กกับแอลเบเนีย แข่งขันกันตอน 1:45 เหมือนกันครับเจ้าบ้านสาธารณรัฐเช็กเป็นต่อที่1ลูก เป็นเกมในกลุ่ม E เป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง สาธารณรัฐเช็กเป็นทีมนำจ่าฝูงมีอยู่7คะแนนจากผลงาน3เกม ชนะ2เสมอ1แอลเบเนียเป็นทีมรองจ่าฝูงมีอยู่6คะแนนจากผลงาน3เกมที่ลงเล่น ชนะ2แพ้1ก็เรียกว่ามา ตัดแต้มกันเองครับสำหรับ2ทีมนำ เพื่อเปิดช่องทางการผ่านเข้ารอบ นะทีมใดเก็บ3แต้ม เพิ่มได้โอกาสผ่านเข้ารอบก็มากขึ้น ทีมใดแพ้ก็มีโอกาสโดนทีตามมาแซงหน้าได้เหมือนกัน หรือถ้าแบ่งคะแนนก็ ก้ำๆกึ่งๆอยู่อย่างนี้ นี่คือสถานการณ์ระหว่างสาธารณรัฐเช็กกับแอลเบเนียในกลุ่ม E นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อเราส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5รายหลักของเรา ปรากฏว่านี้เจ้าทั้ง5ราย ยืนอยู่กับเจ้าบ้านสาธารณรัฐเช็กปรับราคาลดลงหมดเลย มั่นใจเจ้าบ้าน ไม่โกงเหรียญเสมอเพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ไม่โกงเหรียญทีมเยือนเพราะปรับราคาขึ้น4ลดลง1 พูเลือกสาธารณรัฐเช็กจะชนะ ถ้าบอลมันจะชนะ1ลูกอย่างน้อยมันต้องมีถูกไหม และในราคา1ลูกนี้ แม้จะดูแพงไปนิดนึงนะสำหรับทีมจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงตัดแต้มกันเอง ถือว่าแพงไปหน่อย แต่อย่างไรก็ตามเจ้า4จาก5ราย ก็เลือกที่จะเป็นเสียงส่วนมากปรับราคาลดลง ในขณะที่บอลรอง เห็นเหมือนกันหมดเลยปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย5รายไม่มีเห็นต่างเลย เพราะฉะนั้นแล้ว พูนี้แฮนดิแคปนี้ ยังคงไว้ใจสาธารณรัฐเช็ก และก็ยังมั่นใจว่ามีโอกาสกินราคา1ลูกคือมีเม็ด2ให้เห็นได้ด้วย วางใส่ต่อสาธารณรัฐเช็ก เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10ดาวตัวที่2ครับ นะวันนี้ EP 1 ยูโร 2024 รอบคัดเลือก จัดกันไป2คู่ นะสรุปให้เลยสำหรับสายรูด ก็คือ วางใส่ต่อฝรั่งเศส และวางใส่ต่อสาธารณรัฐเช็กนะจัดกันไป ฝากรบกวนติดตาม EP 2 ด้วยนะครับ ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย